เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่ช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เซอร์ไพรส์สุดก็คือเอา เอา
มาด้วย
เอาซีเคร็ทมาด้วย วันนี้เราพาซีเคร็ทมาเที่ยวห้างนะคะ แล้วก็วันนี้ใครจะเป็นคน ยกมือทำไมคะน่ะ ยกมือทำไมก็ไม่รู้
ทะเลาะกันตั้งแต่ในรถครับ คือเถียงกันว่าใครจะได้เข็นเข็นเข็นเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ใครเข็นสักคน
เดี๋ยวไม่มีใครเข็นแล้วก็ครั้งหน้าซีเคร็ทก็จะไม่ได้มาเที่ยวห้างอีกแล้ว ก็เพราะว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเป็นแบบนี้ ไม่รู้จักแบ่งกัน ไม่รู้จักแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะทำอะไร ไม่รู้แม่อูไม่รู้อะไรทั้งนั้น
โอ้ดูนี่
ตกลงกันไม่ได้
ตรงนี้เป็นของหมาเลียแล้วก็มีแฮมเพิร์ด
อ้าว แพมเพิร์สให้น้องซีเคร็ทนะคะ
แล้วก็มีล็อกคอถ้าเขาดื้อ
อ่า เอามาค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเอ็มเอารถเข็นลงมานะ แต่วันนี้พี่ยูสันไม่ได้มานะคะ ทำไมไม่เอายูสันมาด้วยพ่อเอ็ม
มีสั่นขนเยอะอยู่
ยูสันกำลังผัดขนอยู่นะคะ ก็เลยต้องอยู่บ้านก่อนนะ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะพามาเที่ยวด้วยกันนะคะ
อ่ะ
อ่า ยังไม่เลิกเฌอเบ็ทยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ไปปิดประตูรถให้แม่อุ่น อดแล้ว อยู่ฝั่งผิด พ่อเอ็มบอกว่าไง ถ้าตกลงกันไม่ได้ จะต้องอยู่บ้านนะ อยู่ ไม่รู้ ไม่รู้ พี่เขตหนูได้อือหรือเปล่า
เรียนหนัก
พี่เขตครับ กระโดดไม่ได้นะครับ ถ้าพี่เขตกระโดดปุ๊บ พี่เขต แง่แก่เลยนะครับ อุ้ยทุกคนฟูมาก ไปไป ปิดก่อนดีกว่า ปิดก่อนไง แล้วไปจับหัวมันทำไม
เจอแล้วเจอแล้วขยับให้แล้ว
โอ้ซีเคร็ท
เขากดไปกดล็อกไป
ใครแม่อูเหรอ อย่าไปลูบหัวมัน อ่ะอุ้มอีกแล้ว อุ้มอีกแล้ว
มันตื่นตื่นเต้นอยู่มันจะเห่าหรือเปล่าไม่รู้
เออ มันจะเห่าแล้วทำไงอ่ะ เห่าก็ต้อง ไปมันเลยได้ไหม
ว่าไม่ได้ ไปพ่อเอ็มเขียนเองจบเรื่อง
ไปปิดก่อนดีกว่า รถมันเยอะพ่อเอ็ม น้องซีเคร็ทลงไป ไป ไป อุ้ย
ล้อก็ทางเท้าอ่ะ
พ่อเอ็มมันเห่าอ่ะ
เห่าเพราะว่าคนเข็นไม่ดี
เออ ให้พ่อเอ็มเข็นดีกว่า ออกมา ไอค่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมซีเคทไม่รู้ว่าซีเคทตื่นเต้นหรือว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทตื่นเต้น
ซีเคทอ่ะจะเห็นเพื่อน อาจจะเพราะว่าแบบคนเอาหมามาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ เธอถ้าเธอเอาหมามาเธอเอาแมวมาเธอก็เป็นภาระอ่ะเข้าใจไหม ถ้าเป็นแม่อูแม่อูจะไม่เอามานะ แม่อูจะให้เขาอยู่บ้านสบายๆ
จะได้เห็นวิวไง
เฌอเบ็ทเฌอเบ็ทต้องยืนห่างๆหน่อยลูกเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันเข็นได้ไหม หืม
แค่เด็กบอกว่าเด็กจะคนอุ้ม
เหรอเออ ได้แต่ตอนนี้แม่อูหิวข้าวมากไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าเนาะ ระวังคนด้วยนะคะรู้จักหลบทางด้วยนะคะลูก เราก็ถึงห้างเรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อเอ็มเขาเป็นคนเข็นเองนะคะ
กะเพรา
อันนี้คือเส้นหมี่ที่ออมเล็ตไม่ชอบกินนะออมเล็ตลองกิน ลองกินอร่อยไหม อร่อยไหมลูก มันก็คือต๊อกบกกีแป้งนั่นแหละลูก ระวังข้างหลังด้วยค่ะ อร่อยไหม
อยู่
หืม
อยู่อ้าวตีเขียดอ่ะน้องเอ็ม
เป็นไงอร่อยไหม เหรอคะลูกกันมานะคะนี่ ครอบครัวของเรานะคะ ออมเล็ตพามากินโดนัทนะคะ นี่อันนี้ของออมเล็ตใช่ไหม อันนี้ของเฌอเบ็ทแล้ว
ไม่นี่ของลูก
อันนี้ของน้องเฌอเบ็ทใช่ไหม
ใช่
ต้องกินให้หมดด้วยนะ
เห็นน้อง วันนี้ก็เลยไม่เอาตังค์
ปกติกินโดนัทชิ้นละเท่าไหร่ อ่ะไม่รู้โห ออมเล็ต ออมเล็ตกินโดนัทชิ้นละร้อยสิบห้าบาทนะ พ่อเอ็ม กินโดนัทชิ้นละร้อยสิบห้าสมใจอยาก
โอ้นี่ไม่เห่าแล้วเนี่ย
ไม่เอาเหรอไม่เอาแล้วเหรอ อุ้ยดูสิของแม่เก่งจังเลยกับกับเฮ้ยยังไม่ได้รอ อันนี้เลยพ่อเอ็ม
ได้รูปแล้วได้รูปแล้ว
ไหนอะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดู โอ้ยมาดูรูปครอบครัวหน่อยค่ะ อ้าวโอ้ยน่ารักอะทุกคนดู น่ารักมากเลยเต้าซี เออกินเลยลูกอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้หน่อยให้เขาไปดูดอกไม้สวยๆหน่อย
ได้ได้ได้
จะรู้เรื่องไหม
ได้อ่ะป๊าป๊า
แต่ข้างล่างเลย
ข้างล่างเลยนะ ขอชิมคำหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอกินหน่อยขอกินคำหนึ่งให้แม่อุกินเลยเหรอ อือร้อยสิบห้าบาท เอาไปแปดสิบห้าบาทขอชิมหน่อย มันหวานไปนะลูก
ขนมปังอร่อยมาก
อืม แต่มันก็อร่อยจริงนะ เนาะ หรือแม่อูหิว
เข้าบ้านทั้ง
ร้อยสิบห้าบาทอันนี้นะ
มาก
อร่อยให้พ่อเอ็มกินหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่กินแล้ว
ให้พ่อเอ็มกินก่อน เฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะ ต้องกิน อุ้ยพ่อเอ็มเพิ่งเห็นสวยมากเลย
เป็นนกยุง
อ๋อเป็นนกยูงแม่อุ๊ไม่เห็นหัวนกยูง อยากกินอีกอ่ะขอกินหน่อยได้ไหม
อ่าก็ไม่เห่านะถือว่าดีมากครั้งแรก
ตอนนี้ไม่เห่าแล้วนะ เจอเจอเพื่อนเจอเพื่อน
ไม่เห่าไม่เห่าแล้ว
เออไม่เห่าไม่เห่ากันด้วย
วิ่งมากันเลย
ไม่เห่า <laughs> นี่นี่ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
นี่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 
ระวังตกสิเขตลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ตกลงตกลูกลงตกป๊าป๊าจับไว้ เห็นเพื่อนเห็นเพื่อน <laughs> ไม่เห่าเนาะดีจังเลย กินหน่อยสิ
โอ้เพื่อน
อุ้ยมันอร่อยจังเลยอะลูกออมเล็ต อืมว่าพ่อเอ็มกินอ่ะพ่อเอ็ม
กินแล้ว
พ่อเอ็มมาเหรอ
นะไปแล้วครับ
อร่อยอร่อยโอเคนะคะทุกคนวันนี้ พาที่เห็นมาเที่ยวก็ จะประมาณนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ
เดี๋ยววันหลังอาจจะเอาแมวมาด้วยคู่กันเลย
ได้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวผมก็จะพาเขาไปดูปลาดูน้ำอะไรหน่อยครับ
ได้ได้เลยครับ